เอาตัวที่เข้าพิธีก่อนนะเอาตัวนี้
พฤษภพกาสร ที่กุญชรอันปลดปลง โท ทนสเน่งคง สำคัญหมายในกายมี นรชาติที่วางวาย มลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกาบัดนี้ จะได้ถึงเวลาการประชุมเพลิง เผาสังขารร่างกายของนายสายันสัญญา ขอให้นายสายันสัญญาจงไปสู่สุคติจงไปสู่สุคติจงไปสู่สุคติสู่สัมปรายภพเบื้องบนด้วยเถิด เสมอกันถ้าจะเปิดไซเรนก็ได้ ญาติโยมคนใดที่ยังไม่ได้วางดอกไม้จันทร์ก็โยนวางได้ในเวลานี้ด้านหน้าเลยคุณโยม วางดอกไม้จันทร์ไม่อนุญาตให้โยนขึ้นด้านบนนะ
ขอบคุณท่านผู้มีเกียรตินะครับขอบคุณทุกท่านที่มากันมากมายจริงๆวันนี้นะครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ รักน้อยๆแต่ขอให้นานๆที่เฝ้าสายัณห์สัญญาของเรา ไปสู่สุคติแล้วครับท่านนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับมาวันนี้มามากมายเหลือเกินนะครับ ครับตอนนี้ศิลปิน ก็เราจะขึ้นเวทีกันด้านคอนเสิร์ตของพี่เป้าสายัณห์สัญญา ดาวมยุรีมาถึงแล้วนะครับศิลปินยังมีอีกมากเลยนะครับที่ยังเอ่ยนามไม่ทั่วถึงนะครับ เยอะจริงๆนะครับอีกเยอะเลยนะอีกเยอะเลยเรายาวนานวันนี้ วันนี้เราส่งพี่เป้าไปสู่สวงสวรรค์แล้วพวกเราจะมีความสุขมาก พี่เป้าไปแล้วแต่ก็ยังมีบารมี วิชาน้อยลูก ก็มาแล้วนะครับก็มีคิวอยู่ด้านหลังเวทีแล้วนะครับและทีมงานตลกก็ยังมีเยอะแยะแล้วก็ ทีมงานนักร้องนะครับที่ยังร้องไม่หมดนะครับอีกเยอะเลยครับบิลลี่ยอดบัวงามก็อยู่ด้านนี้นะครับ มาพูดอะไรบ้างสิ ประมาณนั้นนะ ดีมากเลยใช้ได้ ขอบคุณหมวดรองนะครับกชนวันนี้ไม่อยู่แล้วนะมาต้องมางานพี่เป้า ด้านนู้นนะครับ และครอบครัวพี่เป้าสายัณห์สัญญานะครับวันนี้ ลูกๆแล้วก็ ครอบครัว จะเป็นคุณแม่แล้วก็ คุณป้า วันนี้นะครับที่มาเดินทางจากทางไกลมานะครับวันนี้ ก็ยังไม่ต้องกลับก็ได้นะครับ ดูคอนเสิร์ตจันทร์สว่างไปเรื่อยๆนะครับเพราะแสดงกันเรื่อยๆนะครับวันนี้ไม่มีกำหนดเวลาเลิกตอนไหนเพราะว่า ทางท่านเจ้าอาวาสบอกว่าสบายๆวันนี้นะครับให้พี่เป้าเต็มที่เลยนะครับวันนี้วันสุดท้าย วันนี้วันสุดท้ายนะครับ อ้วนอ้อนะครับพิธีกรที่พูดได้เก่งแล้วก็มาด้านนี้บ้างก็ได้นะครับอย่าหนีตรงนี้นะฮะ จะได้อธิบายส่วนต่างๆเขาจะรู้ข้อมูลเพราะเขาอยู่ทุกวันนะฮะ บางทีส่วนพวกผมมาบ้างไม่มาบ้างนะฮะประมาณนั้นนะ ทีมงานสายัณห์สัญญามันมีเยอะแต่ว่าบางคนไม่ได้มาทุกวันวันนั้นมีงานบ้างมีงานบ้างแต่ต้องมาช่วยเหลือกันทุกวันนะครับ ขอบคุณนะครับ แฟนๆทั่วฟ้าเมืองไทยเขาให้กำลังใจกันเยอะนะครับมา ที่ช่องพี่เป้านะครับผลงานเพลงต่างๆทุกชุดนะครับ ก็ซื้อไปไว้ครั้งสุดท้ายของพี่เป้ากันแล้วกันนะครับ อะไรเนี่ยโลกวิญญาณพี่เป้านะครับอยู่สวงสวรรค์แล้วครับตอนนี้ มองเห็นนะฮะ แกไปแล้วล่ะแต่แกมองเห็นพวกเราหมดแล้วพี่เป้านะ
ก็เกิดแป๊บเดียวไปไว ตอนนี้ยังไม่ถึงตอนนี้อยู่ก้อนเมฆที่สี่ ประมาณตี 2ถึงเลยสวรรค์ หลับพอดีนอนได้เวลานอนพอดี ก็เป็นครั้งสุดท้ายนะครับที่เรามาส่งดวงวิญญาณของพี่เป้า ครั้งแรกเราอาจจะเสียใจเยอะตอนนี้เราก็เสียใจแล้ว แล้วพี่เป้า คิดว่า ในหัวใจของพวกเรามันอยู่ตลอดกาล ถึงยังไงก็แล้วแต่นะครับ สาธยานั้น แฟนเพลงทั่วสารทิศครับ เรียนเชิญ วางดอกไม้จันทร์ได้เลยนะครับ ครับวางข้างล่างเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะมีเจ้าหน้าที่ ขึ้นไปไว้ข้างบนนะฮะ ขอเรียนเชิญแฟนเพลงทุกสารทิศนะครับได้ข่าวว่ามาจากภาคใต้ด้วยนะฮะ นะครับ มาหลายจังหวัดเลยนะครับ เรียนเชิญเลยครับแฟนเพลงครับผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ มาวางดอกไม้จันทร์ได้เลยนะฮะ แต่ตอนนี้อย่าเพิ่งรีบกลับนะครับเพราะว่ายังไม่สุก ขนุนซื้อไว้ อยู่ในรถไม่สุกต้องกินกัน
ถึงวันนี้เป็นวันพุธ
สุรินทร์ก็พอแล้วบุรีรัมย์
มาได้นะครับ ผมบอกไว้นะเรียนเชิญนะครับนะบรรดาแฟนเพลงพี่น้อง ชาวประเทศไทยว่า เป้า ปากเป้านะครับ ยังคิดถึงกันอยู่แล้วก็นะฮะเรียนเชิญครับ ด้านหน้านี้จะมี
เชิญนะครับเชิญด้านหน้านะครับแล้วออกด้านซ้ายนะครับเชิญนะครับพี่น้องที่จะวางนะครับ ออกไปจันนะครับเชิญนะครับ
<laughs>
เอาละครับวันนี้ไม่มีพ่อนะครับ100 บาทนะครับช่วยครอบครัวพี่สายันครับ พี่น้องนะครับสนใจเรียกเขาได้นะครับพนักงานนะครับ
ถ่ายเทปแล้วอ่ะพี่
กำลังจำหน่ายอยู่นะครับ
พี่เอส
ครับ ข้างล่าง ที่เหลืออยู่ ครึ่งเดียวเหลือแค่40ไม่เหลือไปไหนไม่ได้ด้วยมาหาไม่ได้ด้วย ขออยู่ตรงกลางดีกว่า ผมไม่เหลืองและไม่แดงดูที่แว่น
โชว์ให้ฟังกันนะครับ ชุดสีไม่เหลืองไม่แดงแต่อยู่ตรงกลางนะครับแต่ถ้าเขาเจอไม่ยอมเขาจะต่อยครับ มูลนิธิเสมอกันนะครับแล้วก็จะมี เจ้าหน้าที่นำจากตรงนั้นจากพานเอาขึ้นไปด้านบนอีกทีนะครับ นะฮะใครยังไม่ได้วางขอที่เชิญเลยนะครับ นะฮะเอาไป
เชิญนะครับพี่น้องที่ยังไม่ได้วางนะครับเชิญด้านหน้านะครับ
จ้าอนุญาต ครับ อะไรครับ อ๋อครับร่วมกตัญญูอันปอติ๊กตึงไม่ใช่เหรอ นะ
โลกตันยูก็มีครับปอเต็กตึงก็มีครับเสมอกันก็มาครับ
ถ้ากูก็อยู่ร่วมกูยังไม่พูดเลย ผมอยู่ร่วมกตัญญูนะฮะเป็นตลกแต่ผมอยู่ร่วมกตัญญูนะฮะ
เอาไปตึงช่วยหน่อย
รหัสเรียกขาน ทกทน41นะฮะบอกให้ทราบอย่าหาไว้นั่นคือจริงๆแล้วเราต้อง
ไปตามเวลาประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับลำดับต่อไปจะขอเรียนเชิญตัวแทนของศิลปินและศิลปินบางท่านขึ้นทอดผ้าบังสุกุลนะครับอาจจะเรียนเชิญทั่วถึงบ้างไม่ทั่วถึงบ้างเพราะว่าเรายังไม่ได้เจอท่านเลยขั้นแรกครับขอกราบเรียนเชิญคุณโคสิทธิ์สุวินิจิตประธานกรรมการบริษัทเวทีไทยคุณวีรพันธ์หวังสันติพรครับ ไก่จ๋าครับ คุณปริศนาวงศ์ศิริครับกับคุณสุจินต์พิทักษ์ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
ขอกราบนิมนต์ท่านพระครูสมุวัชระแห่งวัดระฆังโฆสิตาราม พระครูประหลัดสิทธิวัฒน์หลวงพี่น้ำฝนแห่งวัดไผ่ล้อมนครปฐมเมตตานุเคราะห์พิจารณาพระไตรบังสุกุลกราบนิมนต์ท่านพระ ขอกราบนิมนต์ท่านพระครูศรีปริยัตยานุศาสตร์เจ้าคณะอำเภอเมืองสุพรรณบุรีวัดปราสาททอง พระเดชพระคุณพระสิริสุพรรณาภรณ์ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดป่าเลไลวรวิหาร พระเดชพระคุณพระศรีทวัฒน์เมธีเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรีทั้งสามรูปเมตตานุเคราะห์พิจารณาพระไตรบังสุกุล ขอกราบนิมนต์ท่านพระครูศรีปริยัตยานุศาสตร์พระเดชพระคุณพระสิริสุพรรณาภรณ์พระเดชพระคุณ
ด้วยความเคารพครับ อาจารย์สอเทพสอทองเรียนเชิญทอดผ้าเป็นสองท่านต่อไปเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ขอขอบคุณศิลปินแห่งชาตินะครับชัยชนะบุญโชติก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ
เจ้าวาดวัดหลักสี่พระราหลวงพระนามหลวงเมตตานุเคราะห์พิจารณาพระไตรบังสุกุลกราบอาราธนาพระเดชพระคุณ
นักเรียนครับนักเรียนจากโรงเรียน วัดป่าหรือเปล่าครับ
สวัสดีจ้ามา
ศรีประจันครับ นักเรียนจากโรงเรียน วัดป่าหรือเปล่าครับ
สวัสดีจ้ามา
ศรีประจันครับโรงเรียนศรีประจันไอ้หนูประเคนพระเลยลูก
ขอบคุณนะ
เมธีประมุขศรีประจันนะใจกันทองเพื่อนผม นะครับ ดีมากดีมากนักเรียนลูกเอ้ยนะครับมาประเคนให้พระก่อน เรียนพระเดชพระคุณทุกท่านทุกองค์นะครับที่ยืนนั่งอยู่หน้าผมเนี่ยอยากได้น้ำกรุณาหันมายิ้มด้วยนะครับไทยครับ คนแต่งเพลง ขอบคุณนะนี่ หรือ วอนพ่อตากสินครับศิษย์เอกของสุรพลสมบัติเจริญครับพรบรรณาภัยนะฮะ ขอบคุณคุณกีขอนแก่นครับตลกอีสานผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่งนะครับ อาจารย์ราชันครับมาทางนี้นิดหนึ่งครับอาจารย์ราชันครับ อาจารย์ราชันทิพเนตรนะฮะ นี่เป็นนักฟุตบอลฝีเท้าดีของสุพรรณเหมือนกัน เครื่องเสียงที่น่า ศรีอัตศาสตร์นะครับผู้ช่วยเจ้าวัดป่านะครับนำโดยนายอัจชัย น้ำทิพย์อดีตผู้ช่วย ผู้ร่วมทีมงานดนตรีสายันครับมีหนังสือประวัติสายันสัญญาจัดทำไว้อะไรมอบให้ครับ ขอเจ้าหน้าที่ดอกไม้จันทร์ด้วยนะครับ แล้วก็แจกดอกไม้จันทร์1ดอกนะครับแล้วก็คูปอง1ใบนะครับเพื่อนำมารับของชำร่วยนะฮะ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านด้วยท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับแม้วันนี้ตื่นเต้นและก็ดีใจดินแดนที่ท่านยืนอยู่ในขณะนี้เป็นดินแดนประวัติศาสตร์ครับเมื่อครั้งสมัยปี 2509 วงดนตรี ไวยพจน์เพชรสุพรรณปะทะกับวงดนตรีสุรพลสมบัติเจริญ พูดกันอย่างภาษาชาวบ้านว่าวัดแตกเลยครับ
ต่อย นวดคลายกล้าม น้ำมันหอมสมุนไพรเสลดพังพร คลายกล้าม น้ำมันหอม
ครับผมทรงศักดิ์ บุญปัญญาในนามตัวแทนของ วงดนตรีสายัณห์สัญญา ที่เริ่มต้นกันมาตั้งแต่เริ่มต้นมาตั้งแต่ แต่ผมจริงๆไม่ได้มา มาถึงมา มาจาก ทีมงานวันนี้มากันเยอะ ถ้าจะเล่าจริงๆมันยาวนานเพราะสายัณห์สัญญาไม่ได้เป็นดนตรีปีมาหลายปีแล้วนั้นจะเป็นนักดนตรีจะเป็นแดนเซอร์ ซึ่งทุกวันนี้แดนเซอร์เมื่อก่อนนี้เครื่องนะครับ ขอบพระคุณวันนี้แฟนๆที่มาจากทั่วประเทศเลยวันนี้นะฮะถ้าจะบอกจริงทั่วประเทศจริงๆวันนี้เป็นวันสุดท้าย ที่พระราชทานเพลิงศพวันนี้ ขอบคุณขอบคุณด้วยใจจริงขอบคุณสื่อมวลชนขอบคุณทุกแขนงที่มาวันนี้ สุดยอด ลูกทุ่งไทยขวัญใจคนจนสายัณห์สัญญาผมทรงศักดิ์ บุญปัญญาอยู่กับพี่เป้ามายาวนานถึง11 ปี วันนี้เรามาส่งวิญญาณพี่ชายเรา ผู้นำของเรา ขึ้นสู่สวงสวรรค์ นะครับชูศรีเชิญยิ้ม
คำว่าชูศรีเชิญยิ้ม จริงๆแล้วผมชื่อศักดิ์ศรีศรีเมืองลบ เป็นนักร้องอยู่วงดนตรีของพี่เก่งพีรนันท์คือพรพรนารายณ์ หรือว่าสัญญาพรนารายณ์ ตอนนั้นอายุประมาณ14อยู่กับพ่อพรกับพี่เก่งประมาณสักได้2 ปีก็ไปอยู่ที่ใต้6 เดือนไปอยู่วงดนตรีฉัตรทอง ตบให้ตายตบให้ตายเมียมักอ้างประมาณนั้น ครับมีก็มีสุพรรณ ครับก็มีสุพรรณกิติชัยนพดลนภาแล้วก็ เดินรุ่งเมืองสตูลหรือว่านพดลเนี่ยครับคนเดียวกันที่แต่งเพลงให้กับพี่เป้าสายยันสายใจเยอะแยะไปหมดอ่ะ ผมเป็นชูศรีได้เพราะว่าไก่จ๋า จริงๆก็เพลงพี่เป้าเนี่ย ดังเป็นหนุ่ม แต่จังหวะลมเพลลมพัดเพลงไก่จ๋าเนี่ยดังไปดังเอาตอนโดนวัยรุ่น ถ้าสมัยก่อนพี่เป้าจะดังรักเธอเท่าฟ้า พักครู่อะไรอย่างเงี้ยนะลูกสาวผู้การประมาณนั้นนะครับ แล้วก็หลายๆเพลงที่เพลงเก่าๆเพลง สาวสนอะไรนะ สัญญา5 ปี ซึ่งนักแต่งเพลงก็เป็นคนที่นี่ ครับ ผมเอาเพลงพี่เป้าไปร้องตามคาเฟ่ แนวสายัน ครับเราจะ แจ็คจุดเลยนะฮะ อันนี้เป็นเพื่อน love ของพี่เป้าเลยนะฮะ เขาทะเลาะพี่เป้าจากประจวบยันกรุงเทพ
กรด้วยกันนะชินกรไกรลาศเต้นหางเครื่องมาด้วยกัน แล้วก็ร้องเพลง ผมร้องเพลงพี่ไวยพจน์เพชรสุพรรณ ชื่อไตรภพเกียรติภูมิ สายันเขาร้องเพลงสอนคีรีเขาชื่อ กรรมชัยราชบำรุง นะ ที่เข้าวงการกันมา และช่วงที่ อัดเพลงรักเธอเท่าฟ้า ก็อยู่วงชินกรไกรลาศอัดสองเพลงพัดคู่ นะ พัดคู่ แล้วเราก็คบค้าสมาคมกันมานาน แล้วก็ผมก็ หาเพลงให้คุณสายัญญาเขาร้องด้วย ไม่ว่าจะเป็นอยากไปให้พ้น และช่วงหลังนี้ผมก็ มาอยู่วงสายัญญา เอาตัวที่เข้าวิธีกันนะเข้าไปวิธีกัน
พฤษภพกาสร ที่กุญชรอันปลดปลง โท